สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง สาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์จ้ะ วันนี้มาทำกับข้าวกัน วันนี้จะมาในเมนู แกงเขียวหวาน ตีนไก่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาใส่กะทิไปก่อนนะคะ เอา กะทิลงไปเลยค่ะ เราจะคั่วกะทิก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงค่ะ
พ่ออ้วนแน่นอนเลย พ่ออ้วนแน่นอน แม่รีวิวอาหารทุกมื้อทุกมื้อเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อพ่ออ้วนแน่นอน
คั่วกะทิกับพริกแกงใส่กันก่อนจ้ะ ให้มันแตกมันก่อน เติมกะทิอีกสักหน่อย ค่ะ ตอนนี้ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ คั่วต่อ ค่ะ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วเนาะค่ะ เราก็สิมาใส่ไก่ที่เราต้มไว้ ไก่นี่ก็ต้มให้มันสุกก่อนค่ะ มันจั่งผุดี ผู้ใดมักเลือดหมู มักลูกชิ้นก็เอาใส่ได้จ้ะ แต่บ้านนี้บ่กินกันจ้ะ บ้านนี้บ่กินลูกชิ้น บ่กินเลือดหมู บ่กินมะแข้ง มะเขือพวงเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่ให้เบิ่ง เพราะว่าใส่มาแล้วมันบ่มีผู้กิน นี่ก็สิเป็นแกงเขียวหวานตีนไก่ล้วนๆ ตีนอวบๆใหญ่ๆ สิเติมน้ำลงไปอีกจ้ะ แล้วเราก็สิมาใส่บักเขือ บักเขือเราก็สิแช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน มันจั่งสิบ่ดำเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ก็คือบักเขือเราเนาะค่ะเนาะ นี่บักเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว มันก็สิขาวๆ เดี๋ยวเราสิไปใส่หม้อกันจ้ะ ค่ะ ตอนนี้บักเขือเราก็ใส่ลงหม้อไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิคนให้มันเข้ากันก่อน เราก็สิต้มบักเขือให้มันสุกจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้ รอให้มันเดือดก่อนนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อ
ถ้าไม่มีภูมิมันก็ไปต่อไม่ได้ ถ้าฉีดอย่างเงี้ยแล้วคนในบ้านไม่ฉีดสมมติคนในบ้านติดเอากลับมาอีกมันก็จะแพร่ต่อกันเนี่ยนะฮะเราได้รับวัคซีนเนี่ยแม่ผมชอบคำนี้จังเลยขออนุญาต
มันเป็นหยัง นี่
หลายคนพูดถึงถ้าทุกคนกำลังกังวล
สุกแล้วค่ะ ตอนนี้สุกแล้วค่ะ โอ้โห เดือดได้ที่มากเลย
อ้อยผมได้ไหม
หอม
วันนี้ดีเจพี่อ้อย ฉีดทดสอบนะคะให้คุณผู้ชมดู
สุกแล้ว
ดีเจพี่อ้อยเขียนข้อความเอาไว้ใน
ตีนไก่น่ากินมากเลยค่ะตอนนี้ รู้สึกหิวเลย
พี่อ้อยอยู่แม่สอดนะเป็นเมืองชายแดนจึงมีความเสี่ยงสูงแล้วก็สามีพี่อ้อยอยู่นั้นด้วย
ตอนนี้ก็เติมน้ำตาลค่ะ
พี่อ้อยบอกว่า
หวานหน่อยหวานหลาย ค่อยๆเติมไป
แต่ว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้ารถชน อย่างน้อยเรา
เติมเกลือไปแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำตาล เกลือ ใส่ชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตอนนี้ปรุงเสร็จเราก็มาใส่ผักค่ะ ผักโหระพา อันนี้มักกินผักโหระพาเด้อจ้ะเลยใส่หลายๆมักหอม มักกินผัก ผู้ใดว่าเหม็นก็ใส่หน่อยๆเอาเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวคนผู้เฮ็ดเองก็สิมักผักโหระพาหลายแหน่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะใส่ผักเสร็จก็เสร็จ สุกทุกอย่างแล้ว เฮาก็ซิมรส เติมน้ำปลานิดหน่อย เบิ่งอยู่ข้างนอกมันเขียวอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันอยู่ในกล่องมันคือจังมันบ่เขียว คนดูบักเขือก็สิแตกเด้เนาะ บ่แตกดอกมันสุกพอดี โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเสร็จแล้วสำหรับเมนูแกงเขียวหวานแบบง่ายๆตีนไก่ บะเขือ โหระพาพริกแกงกะทิแค่นี้แหละค่ะแล้วก็เครื่องปรุง ผงชูรสเกลือน้ำตาล คันบ่นัวแน่ก็สิใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำปลาเอาถ้าใส่เกลืออีกมันสิเค็มเกินไป โอเคค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมให้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ